สวัสดีครับผมก็มาอยู่กับผมกูบอยในช่อง Themriseeyou วันนี้เราก็อยู่ในเกมโยวกังมือถือใช่แล้วเราอยู่ในโยวกังมือถือนี่แหละ ก็มีคนถามกันเกี่ยวกับตั้งฉายาอาจารย์มันตั้งยังไงทำไมของผมตั้งแล้วไม่แสดงทำไมไม่ขึ้นว่ามันบวก status บวกค่าสถานะต่างๆแล้วจารย์เออโอเคประมาณนั้นแหละ นะครับก็ตอนแรกอ่ะผมก็ตั้งได้แล้วก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผมตั้งไปได้ยังไงแล้วก็ อืมผมก็งงเมานะครับจนได้แล้วก็รู้คำตอบแล้วก็สรุปมาคร่าวๆเลยนะครับผมก็ประมาณว่าเราได้ฉายามาใช่ไหม เขาจะบอกว่าเลือกใช้งานหรือไม่เราก็บอกว่าใช้งานตอนแรกนะ แล้วก็พอเราเข้าที่รูปคุมอ่ะรูปคุมเนี่ยมันจะเด้งหน้าต่างนี้ใช่ไหมใช่ไหมก่อนตอนนั้นอ่ะเราก็กดอันที่หนึ่งครับอ่ามันจะมีรวมฉายาเราก็ดับเบิลคลิกไปหนึ่งครั้งปุ๊บอ่ามันจะบวกค่า status เห็นไหมแต่ถามว่ามันแสดงผลหรือเปล่าเรากดดูแอบอ้าวอยู่ไหนวะอาจารย์มันไม่ขึ้นเออก็กดอีกในรูปอีกครั้งนึงครับผมกดอันที่หนึ่งเนี่ย แล้วก็มันไม่ขึ้นใช่ไหมเราก็กดไอเตียงไอตรงสีแดงเนี่ยที่มันขึ้นสีแดงเนี่ยคือยังไม่เปิดใช้งานเว้ยไม่เปิดแสดงกดไปหนึ่งจึ๊กปั๊บมันจะเป็นสีเขียวคือเปิดใช้งานครับแอบประมาณนี้ก็ได้แล้ว นะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่ได้ก็ ลองไปทำกันดูนะครับ แหม ตามท้องเรื่องสวยงามนะเออรูปดาบทอง โคตรเท่ครับก็สำหรับคลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับใครหลายๆคนสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ